และนี่ก็คือ Canon EOS R ห้า Mark สอง กล้อง Full Frame ตัวล่าสุดที่มาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ระดับ สี่สิบห้า ล้าน Stack CMOS Focus เอ ไอ อัจฉริยะ และวิดีโอระดับ แปด เค หกสิบ เฟรม แถมยังรองรับ Pre-Recording ที่ช่วยทำให้การถ่ายวิดีโอง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวใหม่เนี่ยอัดแน่นอะไรมาบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ แล้วก็มากันถึงเรื่องดีไซน์ของตัวเขานะครับที่ยังคงคล้ายคลึงกับรุ่นก่อนหน้า แต่มีการปรับปรุงเพื่อความสะดวกสบายของการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นเลย เรามาเริ่มจากด้านบนกันก่อนเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยเริ่มจากจุดแรกกันเนี่ยโหมด เอ็ม เอฟ ปุ่ม เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นปุ่มใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีโชว์สถานะที่เราสามารถไป setting ได้ว่าเราจะใช้เป็นโหมดไหน แล้วก็มาปุ่มต่อมานะครับที่เป็นรูปดวงไฟ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดไฟที่หน้าจอข้างบน แต่ตอนนี้ถ้าเรากดไปเนี่ยมันก็คือเป็นการเปิดตัวแสดงสถานะของ Top Panel ซึ่งมันจะแสดงเพิ่มเติมขึ้นมาว่าในสถานะตอนนี้เราใช้อยู่ในโหมดอะไรโฟกัสอะไร white balance แบบไหน เราเปิดกันสั่นหรือเปล่า หรือว่าจะมีของตัว Picture Style เนี่ยเป็นแบบไหน แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะกดกลับไปสถานะเดิมที่โชว์แค่ว่าเราอยู่ในโหมดไหนแค่นั้นเอง แล้วก็มาที่ปุ่มต่อไปก็คือปุ่มเปิดปิด ตอนนี้มันจะเป็นแบบใหม่ก็คือปุ่มเปิดปิดของเขาเนี่ยจะมีทั้งปิดล็อกแล้วก็เปิด ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีแค่สองก็คือ off กับ on จะไม่มีล็อก ล็อกเขาจะอยู่ตรงแถวๆนิ้วโป้งของตัวแถวๆ dial ข้างล่าง การที่เขาออกแบบมาใหม่เนี่ยมันใช้งานได้ดีในมือเดียวมากๆ ปุ่มต่อไปก็คือเป็นปุ่มโหมด ปุ่มโหมดเนี่ยถ้าเราเปิดโหมดเราสามารถเลือกใน top view ข้างบนได้เลยว่าเราเนี่ยจะใช้ในโหมดไหน แล้วก็มาดูตรงแถวๆกะโหลกต่อกะโหลกเนี่ยแล้วก็จะเป็น hot shoe ของเขาที่เป็นตัวใหม่ hot shoe ตัวใหม่เนี่ยจะไม่ได้รองรับแค่แฟลชอย่างเดียวแล้วเขาจะรองรับแม้กระทั่งเป็นไมค์หรือเป็นมอนิเตอร์ที่เขาอาจจะทำมาในอนาคต หรือเป็นอุปกรณ์ใด ๆ ที่เขาอาจจะผลิตเพื่อมา support กับตัวเขาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องมาต่อสายด้านข้าง แล้วก็มีตัวปิด hot shoe เนี่ยที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดไม่สามารถถอดมือเดียวได้ ซึ่งมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือข้อเสียก็คือถอดยากนี่แหละ ส่วนข้อดีก็คือเรามั่นใจว่าเราไม่ทำหายแน่ๆ แล้วก็มาดูกันต่อด้านซ้ายมือของเราก็จะมีสวิตช์ใหม่ที่ย้ายมาจากด้านขวา เมื่อก่อนสวิตช์เปิดปิดของ Canon เขาจะอยู่ด้านซ้าย แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ด้านขวาแล้ว ส่วนสวิตช์ที่ว่าเปิดเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอจะย้ายมาอยู่ด้านนี้แทนทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มาดูกันอย่างสุดท้ายของด้านบนซ้ายมือก็คือเป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือไฟแสดงสถานะ คือเป็นไฟแสดงสถานะที่ถ้าเราอยู่ในโหมดวิดีโอ แล้วเรากด record อยู่ไฟเขาก็จะขึ้นสถานะสีแดงทำให้เรารู้ได้ว่าเรา record หรือไม่ได้ record อยู่นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นด้านข้างซ้ายมือ ในช่องพอร์ตต่างๆเนี่ยเราก็จะมาดูที่พอร์ตแรกเลยที่ เขาให้มาแล้วดีใจกับผู้ใช้งาน อาร์ ห้า Mark ทู เลยก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวปกติ type ปกติเลย แล้วก็มี ยู เอส บี ซี หนึ่ง อัน ถัดมาก็จะมีเป็นพอร์ตไมค์แล้วก็พอร์ตหูฟังให้เรามอนิเตอร์ได้เลย ส่วนพอร์ตข้างล่างก็คือจะเป็นพอร์ตสายเสียบตรงกับแฟลชหนึ่งพอร์ต รวมแล้วก็จะมี ห้า พอร์ต และที่สำคัญก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะไม่ได้มีแค่พอร์ตอย่างเดียวแล้ว ก็จะมีเป็นช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศที่ระบายอากาศมาจากข้างล่างตรงนี้ แล้วก็พัดลมก็จะเป่าออกเข้ามาตรงนี้ เป็นการระบายอากาศแบบใหม่ที่มันจะช่วยลดความร้อนได้มากเลยทีเดียวเวลาเราถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาดูกันที่ขวามือของ body ก็จะมีช่องใส่การ์ดที่เป็นการ์ดมาให้ สอง ประเภทก็คือ ซี เอฟ Express Type B และ เอส ดี card นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเรียบๆ ตัวสกรูก็จะเป็นสกรูหนึ่งต่อสี่ที่อยู่ตรงกับหน้าเลนส์พอดี แบตของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบตตัวใหม่ รหัสใหม่ ปกติแบตของเขาจะเป็น แอล พี อี หก เอ็น เอช ตัวนี้จะเป็น แอล พี อี หก ตัวแบตของเขาเนี่ยกำลังไฟเนี่ยจะเท่าเดิมเลย ก็คือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแต่กำลังในการจ่ายไฟของเขาเนี่ยตัวนี้จะมีมากกว่า ถามว่าเอาแบตตัวเก่าของเขาเนี่ยมาใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ แต่แค่ไม่สามารถใช้บางฟังก์ชันของเขาได้ ก็คือแนะนำว่าให้ใช้แบตตัวใหม่ที่เขาแถมมาที่เป็นรหัสใหม่ดีกว่า นอกจากแบตที่มีประเภทใหม่แล้วเนี่ยก็ยังมีเป็นพอร์ตใหม่ที่ซึ่งทำมารองรับกับตัว grip ใหม่ของเขามา สาม ประเภท การใส่ grip เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการที่ทำให้เราถ่ายภาพแนวตั้งได้ง่ายขึ้น แล้วก็การตั้งค่าเนี่ยก็จะทำได้เหมือนกับการตั้งค่าที่อยู่หลังกล้องเลย แล้วเราก็มาดูกันที่ด้านหลังของเขานะครับ เริ่มจากที่หน้าจอก็คือหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดเท่าเดิม ซึ่งขนาดของเขาก็จะอยู่ประมาณ สามจุดสอง นิ้ว มีความละเอียดเท่ากับตัว อาร์ ห้า รุ่นแรกของเขา ในระบบการทัชสกรีนของเขาหรือฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะใช้ได้เหมือนเดิมแทบจะทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวปรับ wide angle ของเขาเนี่ยที่เป็น flip จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา หันหน้าหันหลัง หันมาเพื่อที่จะทำเป็นกล้องเซลฟี่หรือจะเป็น vlog อย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกัน และที่สำคัญที่มาใหม่เลยก็คือเป็น Viewfinder ที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งใหญ่กว่าเดิม แต่น่าเสียดายความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่เท่าเดิม ซึ่งเท่ากับตัวแรก แต่ที่สำคัญมีฟังก์ชันใหม่ก็คือ Eye Control เอ เอฟ ที่มีมาให้เหมือนกับตัว อาร์ สาม เลย ตัว Eye Control เอ เอฟ เนี่ยจะจับตัวลูกตาของเราว่าเรามองไปทางไหน เขาก็จะ contract แล้วก็โฟกัสในจุดจุดนั้นให้ และนอกจากนี้เนี่ยตัว body ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ให้ดูแบบง่ายๆเลยคือผมเป็นคนมือใหญ่มาก แล้วยังถือแบบสบายๆ ใช้งานฟังก์ชันทุกอย่างมือเดียวได้หมดเลย เพราะว่าเขาทำทุกอย่างมาอยู่มือขวาแทบจะหมดแล้วนอกจากนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์ของ อาร์ ห้า Mark สอง เนี่ยก็ยังเป็นเซนเซอร์แบบใหม่ซึ่งเป็นเซนเซอร์ Stack CMOS แต่ว่ามาในขนาดเท่าเดิมที่ สี่สิบห้า ล้านพิกเซล แต่เขาจะทำงานได้เร็วกว่าเดิมที่เป็น CMOS ตัวเก่าที่อยู่ใน อาร์ ห้า Mark หนึ่ง นอกจากนี้นะครับเซนเซอร์อย่างเขายังมาพร้อมกับตัวกันสั่นที่ดีที่สุดในโลกใส่มาให้ถึง แปดจุดห้า stop แต่ว่าก็ต้องใช้กับเลนส์ที่มีกันสั่นด้วยนะถึงจะใช้งานได้ดีมาก ถามว่าได้ใช้กับเลนส์ที่ไม่มีกันสั่นแล้วรู้สึกยังไง ก็ยังดีมากๆอยู่แต่พอลองกับเลนส์ที่มัน มีกันสั่นแล้วผมว่ามันอาจจะทำงานได้เต็มระบบมากขึ้น ก็โดยสรุปแล้วนะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยสำหรับผมแล้วหรือแม้กระทั่งผู้ใช้งานใหม่ หรือตากล้องมือใหม่เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน body dial ทั้งหลาย การเปิดปิด หรือไม่ก็ปุ่มฟังก์ชันที่เรา setting ได้เองเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อคนถ่ายภาพนิ่งและถ่ายวิดีโอในตัวเดียวกัน ซึ่งก็คือกล้องไฮบริดที่เป็นตัวนี้นี่เอง แล้วก็มาถึงเรื่องที่หลายๆคนเฝ้ารอกันก็คือ การที่เราเอากล้อง Canon เนี่ยไปถ่ายภาพ Portrait มีรูปตัวอย่างก็คืออย่างเช่นรูปนี้ เราเอาไป combination กับเลนส์ อาร์ เอฟ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ วี ซี เอ็ม ซึ่งเป็นเลนส์ตัวใหม่ของเขา สีของ Canon เนี่ยก็คือ Canon Canon แล้วก็ในการตั้งค่าที่เราไปถ่ายรูปเนี่ย เราได้ตั้งค่า setting แบบพื้นฐานที่สุด ซึ่งเป็นการตั้งค่าแบบ Auto White Balance ส่วนการตั้งค่า F stop ที่เป็นรูรับแสงหรือ Speed Shutter เนี่ยเราตั้งตามหน้าสถานการณ์เพราะเราใช้โหมด M ในการถ่ายรูป แต่ถ้ามาพูดถึงในการใช้ White Balance เนี่ยมันอาจจะมีติดโทนเหลืองมาบ้าง แต่ก็ถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่ ยังคงเป็น skin Canon เหมือนเดิม ยังเป็นใสๆผิวนิ่มๆ ยังเป็นให้โทนฟุ้งเหมือนเดิมที่สาวก Canon หลายๆ คนชอบใจเหมือนเดิมครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปภายนอกกันบ้าง ซึ่ง setting เนี่ยก็ยังเซตเหมือนเดิม เห็นได้ชัดเลยว่าความเป็น Canon ของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม ใน skin ในสีในโทนภาพต่างๆ ทั้งนี้เราก็ได้มีภาพเปรียบเทียบอย่างกล้อง Full Frame รุ่นเล็กสุดของ Canon ก็คือ Canon EOS อาร์ พี เราลองถ่ายในมุมเดียวกันที่เป็นคนละช่วงเลนส์แต่ว่า setting white balance ให้เป็น auto เหมือนกัน แล้วก็การ setting Speed Shutter กับ F เนี่ยเซตที่เท่ากันเลย โดยของ อาร์ พี เนี่ยจะมีความติดเหลืองที่ค่อนข้างมากกว่า ถ้ามาเทียบกับ อาร์ ห้า Mark สอง ตัวนี้ ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าระบบประมวลผลใหม่ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของ อาร์ ห้า Mark สอง เนี่ยทำให้เห็นว่าความเที่ยงตรงของสีคุณภาพไฟล์ แล้วก็สีที่ได้ออกมาเนี่ยมันดีกว่าของแต่ก่อนมากขนาดไหน แล้วเราก็มาว่ากันต่อในเรื่องการโฟกัสนะครับ เราได้เปิดโหมด เอ ไอ Focus โดยการที่เราเนี่ยให้น้องนางแบบเนี่ยเข้าไปอยู่กลางเฟรม แล้วก็ใช้ตัว เอ ไอ เนี่ยในการโฟกัสน้องนางแบบเองทั้งหมด โดยการที่เราเปิด Eye Contact เนี่ยแล้วก็ให้น้องนางแบบเนี่ยเดินไปเดินมา แล้วก็เดินเข้าเดินออกด้วย ก็คือตัวโฟกัสเนี่ยก็ยังมีการโฟกัสได้แม่นยำพอสมควรเลย เพราะว่ามี เอ ไอ ช่วยประมวลผล แต่มันก็จะมีบางจังหวะที่หลุดโฟกัสไปบ้างโดยการที่หาเขาไม่เจออย่างเช่นตอนที่น้องนางแบบหันหลังนะครับเขาก็ไปจับกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งถ้าสมมติน้องนางแบบไม่ได้หันกลับมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะไปจับไอ้คนข้างหลังหรือคนข้างนอกแทน แต่ถ้าเขาหันกลับมาให้เห็นหน้าหรือเห็นตาเนี่ยตัว เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะ shift กลับไปหน้าน้องนางแบบทันทีเลย โดยรวมแล้วการโฟกัสของเขาเนี่ยถือว่าแม่นยำมากในกับรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา แล้วก็มีเพิ่มเติมในการโฟกัส เอ ไอ ตรงนี้นะครับ ก็คือเราให้น้องนางแบบเนี่ยได้นั่งหันข้างให้กับตัวกล้องเราโดยการให้น้องเนี่ยนั่งมองวิวไปข้างนอก ตัว เอ ไอ เนี่ยเขาก็ยังจิกตาได้แม้ว่ามันจะอยู่ข้างๆนี้เขาก็ยังจิกตาได้แบบคมชัดมากๆ แต่มันจะมีบางจังหวะที่ถ้าให้น้องนางแบบเนี่ยหันไปเลยเขาก็จะหลุดจิกตาไป แต่เขาก็ไม่ได้หลุดโฟกัสเลยนะเขาจะเป็นการไปจับตัวศีรษะของน้องเขาแทน ซึ่งมันเป็นการประมวลผลของ เอ ไอ ตัวใหม่ที่ฉลาดมากๆเลยครับและสิ่งที่สำคัญที่กล้อง Canon R5 Mark สอง เนี่ยได้เพิ่มเติมมาก็คือในเรื่องการระบายความร้อน ซึ่งตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ heat ยากมากเลยถ้าไปเทียบกับตัวแรกของเขา ด้วยแบตตัวใหม่ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะถ่ายทั่วไปที่เป็นวิดีโอ portrait หรือไม่ก็เป็น photo portrait เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ร้อนจน heat จนดับเหมือนกับ อาร์ ห้า Mark หนึ่ง ซึ่งตัวแรกของเขาเนี่ยจะมีการตัดดับไปเลยถ้าร้อนมากๆ แต่ตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยเจอ เขาจะมี Airflow ของเขาตลอดเวลา ทำออกมาได้ดีมากๆเลยตัวรูระบายอากาศตรงนี้ครับ แล้วก็ระหว่างการที่ใช้งานเนี่ยตัวพัดลมเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงเข้ามากวนในตัวของไมค์เลย เพราะว่าเราเก็บ footage เนี่ยเราอาจจะเก็บเสียงไปด้วยจากไมค์ shotgun ซึ่งเขาจะไม่มีเสียงพัดลมที่เป็น noise เข้ามาแบบดังมากๆ ซึ่งตรงนี้ทำได้ดีมาก พัดลมเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างเงียบ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องวิดีโอของเจ้าตัว Canon EOS R ห้า Mark สอง กันนะครับผม ซึ่งตัวเขาเนี่ยจะถ่ายได้ความละเอียดมากสุดอยู่ที่ แปด เค หกสิบ เฟรม ซึ่ง แปด เค หกสิบ เฟรมเนี่ยเป็นไฟล์ RAW ด้วย แต่ว่าจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นไฟล์ RAW ที่เต็มรูปแบบ การที่เขาจะถ่ายได้เต็มรูปแบบเนี่ยเขาอาจจะต้องติด grip เพิ่ม แต่เขาเนี่ยสามารถจะถ่ายในขณะที่เป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ที่เป็นไฟล์ RAW ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย โดยที่ไม่ใช่ Light RAW เหมือนตัวที่เป็น แปด เค หกสิบ เฟรม แล้วก็การที่เราจะถ่ายไฟล์ RAW ได้เนี่ย เราจะต้องใส่เป็น ซี เอฟ Express เท่านั้นด้วย ไม่สามารถใส่ เอส ดี card แล้วก็ Record เป็นไฟล์ RAW ได้ แล้วก็เราเนี่ยได้ลองเอาตัวกล้องของเขาเนี่ยไปถ่ายวิดีโอในความละเอียดที่ดีที่สุดของเขาก็คือเป็น แปด เค สามสิบ เฟรม
ก็เดี๋ยวเราจะลองถ่ายเป็นไฟล์ Log ในขนาดที่ แปด เค สามสิบ เฟรมดูนะครับ เราจะถ่ายแบบ silhouette เลยก็คือย้อนแสงพระอาทิตย์ไปเลยตรงนั้น แล้วเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเกลี่ยไฟล์ดูว่าไฟล์เขาเนี่ยจะเกลี่ยได้ขนาดไหน
แล้วเราก็ได้ลองไปทดสอบในเรื่องระบบ auto focus ที่มีปัญหาในรุ่นแรกเนี่ย ผมได้ลองเปรียบเทียบกันระหว่างไฟล์ที่ดีที่สุดของ แปด เค สามสิบ เฟรม แล้วก็ สี่ เค สามสิบ เฟรม เป็น standard เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ แล้วก็นอกจากที่เราได้ให้เปรียบเทียบระหว่างไฟล์ แปด เค และ สี่ เค แบบนิ่งๆแล้วเนี่ยเราได้ลองเปรียบเทียบเป็นไฟล์ RAW แล้วก็กันสั่นในตัวของเขาด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราได้เอาไป match กับตัวเลนส์ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ วี ซี เอ็ม ตัวใหม่ของเขาที่ไม่มีกันสั่นในตัวซึ่งมุมภาพ ห้าสิบ เนี่ยเขาจะมีความแคบพอสมควรเลยการกันสั่นเนี่ยทำได้ดีพอสมควรมากๆด้วยตัวกล้องเขาเนี่ยมีการสั่นถึง แปดจุดห้า stop ซึ่งทำให้ตัวภาพของเขาเนี่ยมีการสั่นไหวบ้างพอสมควรแต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
แล้วในตัวกล้องเนี่ยจะมีระบบ เอ ไอ ตัวนึงที่ชื่อว่า upscaling นะครับ ก็คือเป็นการอัพภาพจากตัวเขาที่เป็น สี่สิบห้า ล้านให้กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูกันนะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง upscale ภาพดูกันนะครับผม โดยใช้เป็น เอ ไอ ของเขาที่ชื่อว่า Camera Upscaling เลือกรูปที่เราถ่ายมา เขาจะ upscale อย่างนี้ เขาจะแปลงไฟล์ใหม่จากไฟล์ RAW ให้เป็นไฟล์ JPEG ที่มีคุณภาพ ความละเอียดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองมาดูไฟล์ before after กันครับ ไฟล์ before ก็คือผม จะซูมเป็นป้ายจตุจักรนี้ จะซูมได้แค่นี้สุดละ นี่คือ สี่สิบห้า ล้านเดิมๆของเขา เรามาดูกันเป็นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านแล้วผมลองซูมดู ซูมได้ถึงยันคำว่าจตุจักรเลย ถือว่าไฟล์ใหญ่ขึ้นเยอะมาก นอกจากเรื่อง upscaling แล้วนะครับ เราจะมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็น noise reduction ของเขานะครับ ที่เขาจะใช้ เอ ไอ ประมวลผล ผมจะลองถ่ายรูปแบบใช้ ไอ เอส โอ สูงสุดของเขาเลย ถ่ายตรงป้ายคำว่า คีวีตรงนั้น แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอามา noise reduction ดูว่าก่อนหลังจะเป็นยังไง โดยที่ noise ต้องแตกๆเลยครับผม และนี่ก็คือไฟล์ภาพที่ผมถ่ายมาแบบเปิด ไอ เอส โอ สุดๆของเขาเลยก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คือสุดของเขามากๆ น้อยคือกระจายมาก แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่า เอ ไอ เขาจะปรับภาพให้เขาเป็นยังไง อันนี้คือภาพหลังจากที่เขา เอ ไอ ไป noise reduction แล้วนะครับ ก็คือ noise หายไปเยอะพอสมควรมากๆ ให้ลองดูแบบเร็วๆอีกรอบนึง
ก็โดยรวมนะครับสำหรับ Canon EOS R ห้า Mark สอง ตัวนี้ ถือเป็นกล้องที่ครบจบทั้งภาพนิ่งและวิดีโอมากสำหรับ user ใหม่หรือเป็น user วัยเก่าสำหรับผมที่ผมได้ออกไปใช้มา หนึ่ง วันเต็มๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ผมมากๆ เขาเนี่ยเป็นกล้องไฮบริดที่ถ่ายภาพนิ่งก็ดีถ่ายวิดีโอก็ดี ปัญหาความร้อนก็หมดไปแล้ว แถมถ่ายวิดีโอ แปด เค หกสิบ เฟรมได้ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมก็ยังไหว ไม่ว่าจะเป็นกันสั่นในตัวที่มากถึง แปดจุดห้า stop หรือระบบ เอ ไอ ตัวใหม่ที่ใส่เข้ามาในกล้อง หรือแม้กระทั่ง Eye Control เอ เอฟ ที่มีมาในกล้องเรือธงไม่กี่รุ่นของ Canon ก็ใส่มาให้ในตัวนี้ กล้อง Canon EOS R ห้า Mark สอง ตัวนี้ กล้องเรือธงสายความละเอียดสูง ดีเยี่ยมทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ สาวก Canon ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับกล้องเลนส์หรือ gadget ต่างๆ อย่าลืมกดติดตาม EC Mall นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ